สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเชลซีทุกท่านเข้าสู่เรื่องเล่าสิงห์บลู วันนี้เราจะมาพูดถึงเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 4 ของเชลซี ระหว่าง Brentford พบกับเชลซี ที่สนาม Gtech Community Stadium ผลการแข่งขันจบลงด้วยสกอร์ 2-2 ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เต็มไปด้วยดราม่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เชลซีของเราออกไปเยือนด้วยความมั่นใจ หลังจากพักเบรกทีมชาติ และมีการปรับทัพในบางตำแหน่ง เกมนี้ Enzo Maresca มีการ rotation ผู้เล่นอยู่พอสมควร โดยแฟนๆสิงห์บลูได้เห็นการประเดิมสนามของฟาคุนโด บัวนอนัตเต้ที่ย้ายมาร่วมทีมแบบยืมตัวในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขาย รวมไปถึงยอเรลฮาโตกองหลังดาวรุ่งที่ได้ลงตัวจริงครั้งแรก ขณะเดียวกันก็มีข่าวดีเมื่อเวสลีย์โฟฟาน่าหายเจ็บกลับมาลงสนามได้ เกมในครึ่งแรก เชลซีเป็นฝ่ายครองบอลได้มากกว่า แต่ปัญหาที่เราคุ้นชินก็ยังคงเหมือนเดิมครับ คือการเจาะแนวรับคู่แข่งยังไม่เด็ดขาดพอ จังหวะที่น่าจะได้ประตูกลับกลายเป็น Brentford ที่ใช้การโยนบอลยาวเล่นงานแนวรับของเรา จนกระทั่งนาทีที่ 35 ครับ Brentford มาได้ประตูขึ้นนำแบบไม่คาดคิด บอลยาวถูกเปิดขึ้นมาให้เควินชาเดอร์ โทซินพยายามเข้าสกัด แต่บอลดันฉลับเข้าประตูไปทำให้เจ้าบ้านขึ้นนำ 1-0 แต่เชลซียังไม่ยอมง่ายๆ เรายังครองบอลบุกต่อเนื่อง และเกือบตีเสมอได้จากลูกเตะมุมที่ Enzo Fernandez ยิงไปชนเสา แต่ก็จบครึ่งแรกด้วยการที่เราเป็นฝ่ายตามหลัง เริ่มครึ่งหลัง มาเลสกาแก้เกมทันทีด้วยการเปลี่ยนผู้เล่นถึง 3 คนรวด ส่งทั้งริสเจมส์ มาร์คคูคูเรยาและไทริกจอร์จลงมา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ก็ค่อยๆ สร้างความแตกต่างให้กับเกม จนกระทั่งถึงนาทีที่ 56 การกลับมาของ colepalmer ก็คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เขาลงมาได้ไม่นานก็ยิงประตูตีเสมอให้ทีมได้ 1-1 หลังจาก João Pedro หม่งชงให้ ถือเป็นการกลับมาที่สวยงามของพาลเมอร์ หลังจากหายไป 2 นัดด้วยอาการบาดเจ็บ และเหมือนจะเป็นคืนที่เชลซีของเราได้เฮต่อเนื่อง เมื่อ Moises Caicedo ยิงประตูสุดสวยจากนอกกรอบ บอลพุ่งเสียบสามเหลี่ยมแบบผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เซฟ กลายเป็นเชลซีออกนำ 2-1 ในช่วงท้ายเกม ต้องบอกว่าประตูนี้แฟนๆสิงห์บลูหลายคนน่าจะลุกขึ้นยืนเฮกันทั้งบ้านทั้งเมือง แต่ดราม่ามันอยู่ตรงนี้ครับ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ นาทีที่แฟนบอลกำลังนับถอยหลังรอ 3 แต้มสำคัญ Brentford กลับมาได้ประตูตีเสมอจากฟาบิโอ คาวันโย ตัวสำรองที่เก็บบอลหลุดมาได้ที่เสา2ยิงโล่งๆเข้าไป กลายเป็น 2-2 และจบเกมด้วยผลเสมอที่น่าเสียดายสุดๆ พูดถึงภาพรวมของเกมนี้ เชลซีทำได้ดีในหลายช่วง โดยเฉพาะการครองเกมและการต่อบอลในแดนกลาง Enzo Fernandez แสดงให้เห็นถึงความนิ่งและการคุมจังหวะ ขณะที่ colepalmer ยังคงเป็นเพลย์เมคเกอร์คนสำคัญที่สร้างความแตกต่างได้ทันทีเมื่อเขาอยู่ในสนาม ส่วนไกเซโด วันนี้ก็ไม่ใช่แค่ทำลายเกม แต่ยังกลายเป็นพระเอกในเกมรุกด้วยประตูที่สวยงาม
อย่างไรก็ตาม ปัญหาเดิมๆก็ยังคงอยู่ครับ คือการรักษาสกอร์นำและการเล่นเกมรับในช่วงกดดันท้ายเกม เรามักจะพลาดในช่วงนาทีสำคัญ และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่ชัยชนะหลุดลอยไปต่อหน้าต่อตา สรุปแล้ว เกมนี้เชลซีมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือการกลับมาของผู้เล่นตัวหลักอย่างพาเมอร์และโฟฟาน่า รวมถึงประตูที่สวยงามของไกเซโด แต่ข้อเสียคือความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ในเกมรับ ที่ทำให้เราชวด3แต้มไปอย่างน่าเสียดาย
ต่อไปเรามาดูคะแนนนักเตะเชลซีที่สื่อต่างประเทศอย่างเดอะสแตนดาร์ดได้ให้คะแนนไว้ครับ โรเบิร์ต ซานเชส 7 คะแนน ไม่ใช่ความผิดของเขาใน 2 ประตูที่เสียไป เขาเซฟสำคัญได้ถึง 2 ครั้ง รวมถึงลูกปลายนิ้วที่ป้องกันไม่ให้ทีมเสียมากกว่านี้ แถมออกมาคว้าบอลจากลูกครอสอย่างมั่นใจ ถือว่าเล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเอง เวสลีย์ โฟฟาน่า 5 คะแนน เกมนี้เป็นวันที่ยากสำหรับเขาในตำแหน่งแบ็คขวา ถูกกดดันหนักตลอดครึ่งแรก และยังไม่สามารถกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดได้ สุดท้ายถูกเปลี่ยนตัวตั้งแต่พักครึ่ง โทซิน อาดาราบิโยโย 5 คะแนน มีส่วนพลาดในจังหวะที่ชาเดอร์หลุดเข้าไปทำประตู แม้โดยรวมจะเล่นเกมรับและการจ่ายบอลได้ดี แต่ความผิดพลาดนั้นก็ทำให้คะแนนลดลง ชาโลบา 7 คะแนน เล่นเกมรับได้มั่นคงที่สุดในบรรดากองหลังของเชลซีวันนี้ ทูเคิลที่นั่งชมอยู่ก็น่าจะชอบใจ แต่ปัญหาคือเมื่อเติมขึ้นหน้าแล้วจบด้วยการยิง มักจะไม่ตรงกรอบ จอเรลฮาโต้ 4 คะแนน ผลงานไม่เข้าตาเลย มีส่วนร่วมน้อยในเกมรุก เกมรับก็ไม่โดดเด่น แถมได้ใบเหลืองก่อนถูกเปลี่ยนออกในช่วงพักครึ่ง ยังต้องพัฒนาไปอีกเยอะ Enzo Fernandez 7 คะแนน เป็นหัวใจของทีมชัดเจน ครองบอลได้ดี จ่ายบอลมีคุณภาพและสมเหตุสมผล คุมจังหวะในแดนกลางได้อย่างมั่นใจ และทำงานหนักเวลาไม่มีบอล Moises Caicedo 7 คะแนน วันนี้ไม่เด่นเรื่องตัดเกมเหมือนเคย แต่กลับกลายเป็นฮีโร่ชั่วคราวของทีม ด้วยการทำประตูสุดเฉียบคมในช่วงท้าย เสียดายที่ลูกนั้นไม่ใช่ประตูชัย Pedro Neto 6 คะแนน วิ่งขยันช่วยทีม pressing แต่ปัญหาเดิมยังอยู่ คือการสร้างสรรค์เกมรุกที่ไม่เฉียบขาดพอ ฟาคุนโด บูอานาโนเต้ 5 คะแนน ประเดิมสนามแบบพอใช้ได้ โชว์การควบคุมบอลในพื้นที่แคบ แต่ยังไม่สามารถสร้าง Impact ในเกมใหญ่ได้ สุดท้ายถูกถอดออกตอนพักครึ่ง เจมี่ กิตเทนส์ 5 คะแนน พยายามแล้วแต่ยังไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้จริงๆ แถมโดนจับล้ำหน้าในจังหวะไม่ควรเป็น เล่นไป 55 นาทีก็ถูกแทนที่ João Pedro 6 คะแนน ทำงานหนักวิ่งไล่ตลอดทั้งเกม และสุดท้ายก็มีรางวัลด้วยการแอสซิสต์ให้พาวเมอร์ตีเสมอได้ ถือว่าเป็นจังหวะสำคัญ ส่วนคะแนนของตัวสำรอง ไทริกจอช 6 คะแนน ลงมาแล้วมีจังหวะยิงทดสอบผู้รักษาประตูทันที แสดงให้เห็นถึงพลังและความมั่นใจ ริสเจมส์ 6 คะแนน เติมเกมด้วยพละกำลัง เล่นได้มั่นใจ แต่ยังไม่ฟิตเต็มร้อย มาร์ค คูคูเรย่า 6 คะแนน ทำงานหนักในเกมรับ มีจังหวะสกัดสำคัญ แต่ในเกมรุกยังไม่เฉียบขาดพอ colepalmer 8 คะแนน super sub ที่เปลี่ยนเกมให้เชลซี ยิงประตูสวยงามภายใน 5 นาทีหลังลงสนาม และเกือบเป็นฮีโร่ด้วยการยิงประตูชัย แต่พลาดไปนิดเดียว วันนี้คือ Man of the Match ของทีม ส่วนคะแนนของอเลฮันโดร กานาโช ไม่มีคะแนน เพราะได้ลงสนามในช่วงท้ายเกม ยังไม่มีเวลามากพอที่จะตัดสินผลงาน แล้วคุณล่ะครับ แฟนสิงห์บลูคิดเห็นยังไงกับเกมนี้ คุณคิดว่าเชลซีควรโทษใครกับการเสียประตูในช่วงท้าย หรือเราควรโฟกัสไปที่ฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ของทีม ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ